สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับเพลงจังหวะสนุกสนุกกันบ้างดีกว่า เราร้องเพลงจังหวะสบายๆกันมาแล้วบางทีทุกท่านก็อาจจะแบบเอ๊ะแล้วเพลงจังหวะสนุกๆมีบ้างไหมเจซีมีอยู่แล้วอะ สไตล์ผมเนี่ยช้าบ้างเร็วบ้างสลับกันไปแล้วแต่นะคะว่าจังหวะชีวิตวันนั้นเป็นยังไง คนอะไรจะมีจังหวะเดียวเหรอมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะ คนเรามันก็ต้องมีช้าบ้างเร็วบ้างช้าสลับเร็วเร็วสลับช้ากันบ้างจังหวะเพลงมันต้องมีสลับสับเปลี่ยนกันไปอยู่แล้วอะ วันนี้เพลงก็อุ้ยไม่เก่าหรอกเวลาพูดว่าคำว่าเพลงเก่าทุกท่านก็อาจจะนึกไปถึงแบบพ่อเอื้อสุนทรสนานยังไม่ถึงขนาดนั้น เพลงจังหวะสนุกสนุกสบายๆนะฮะสโลแกนห้องเรานะครับท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะฮะร้องนำผมและเพื่อนๆไปล่วงหน้าเลยท่านใดที่ร้องไม่ได้มาอยู่รวมกับ JC ตรงนี้เดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดโอเคเนาะ มาไปกันใครร้องได้เชิญทั้งเพลงนะคะใครร้องไม่ได้ทั้งเพลงผมขอท่อนฮุกเหมือนเดิมโอเคเนาะไปกันกับเพลงนี้นะฮะ คุ้นกันแน่นอนนะครับเชื่อได้ว่าร้องได้กันหลายคนใครลืมใครก่อนว่าฉันอุตส่าห์ยันสัญญาจ้า เคยรักกันปานจะกลืนแล้วใครเล่าคืนคำมั่นคืนสัญญา ใครลืมใครก่อนกันเล่าขวัญตาพี่ภาวะยามเธอลาล้างไปไกลพี่ รักเราเคยมั่นต้องกลับพลันสิ้นไมตรี นี่นะหรือน้ำใจนารี100จะมีรักจริงกี่คน ใจน้องใหญ่จึงรวนเรรักง่ายถ่ายเทลอยเล่ลอยกล มีชายควงมากมายหลายคน ดูช่างสับสนใจเวียนวนเหมือนคนบาบาย เช้าสายบ่ายค่ำยายไม่จำบ้างว่าใคร พี่หลงรักภักดีเพียงใด ช่างแรงน้ำใจ ไม่เคยเมตตา ใครน้อใครลืมใคร แล้วใครไม่จำคำมั่นคำสัญญา ใครลืมใครก่อนกันเล่าขวัญตาวันหนึ่งหรอกนะ การด่าน้องจะร้องไห้ แล้วใครกันเล่าที่จะเฝ้า ปลอบเอาใจ แต่ถ้าน้องร้องไห้วันใด คิดถึงพี่ชายจะช่วยปลอบขวัญ เป็นไงเล่า ถึงแม้น้องจะลืมพี่ ถึงแม้น้องจะลืมรักเรานะท้องไร่ปลายนานั้นไป ถึงแม้น้องจะลืมว่าพี่ชายคนนี้รักน้องมากเพียงใด แต่วันไหนที่น้องร้องไห้มา คิดถึงพี่ชายคนนี้เถอะนะจ๊ะ พี่จะปลอบขวัญคนดี แล้วพี่จะทำให้คนดีรู้ว่าพี่รักน้องมากมายเพียงใด เอาสิใครลืมใครก่อน ใครลืมใครก่อนไม่เท่าใครปลอบใครก่อนหรอกนะ ความรักมันก็จะมีนะครับ พ่อแง่แม่งอน ตัดพ้อกันบ้าง งอแงกันบ้าง งอนงอนกันบ้าง แต่คุณเชื่อผมสิ ในความงอแง ในความตัดพ้อ ในความงอนงอน ในความจะปะปะจ้า สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เรารู้ว่าเรารักใครคนหนึ่งได้มากแค่ไหน และอีกคนหนึ่งเขารักเราได้มากแค่ไหนฮะ น้องลืมพี่ก่อนไม่ใช่ประเด็น แต่ถ้าวันไหนน้องลำเค็ญขอให้พี่ถึงพี่ น้องลืมพี่ก่อนพี่ไม่ว่ากัน แต่ถ้าสักวันน้องไม่เหลือใครขอให้คิดถึงพี่ น้องลืมพี่ไปมีใคร พี่ไม่สนใจอะไรหรอกคนดี แต่ถ้าคนวันนั้นไม่ดีเหมือนคนวันนี้ ก็ขอให้คนดีย้อนกลับมาหาพี่ที่รอที่ปลายนา โอ้โห ด้นสดเป็นไงล่ะ ด้นสดเป็นไงล่ะ ความสามารถก็พอมีระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันแหละ ก็ฝากให้เป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับ เป็นความสนุกสนานให้กับทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ให้ทิปหน้าช่องนะครับ ตามเลขที่บัญชีตรงใต้ชื่อช่องของผม ขอบคุณทิปจากทุกท่านด้วยนะฮะ ขอขอบคุณนะครับ ทุกการกดแชร์นะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ กดนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบเบาๆเป็นสีดำหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกการแชร์ต่อบอกต่อช่องนะครับ ชักเชิญชวนเพื่อนของท่านให้เข้ามาติดตามช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามหนึ่งครั้งของการกดติดตามของท่าน คือการเข้ามาอยู่ร่วมในครอบครัว JC ตรงนี้ ขอบคุณท่านที่กดคำว่าติดตามเพื่อเข้ามาอยู่เป็นหนึ่งในครอบครัวของ JC จาขอบตรงนี้ ตั้งแต่คลิปแรกๆจนถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ของ JC ตรงนี้ขอบคุณตลอดมานะครับ และยินดีต้อนรับและขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่กดคำว่าติดตามเข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ JC ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ร่วมกันกับผมเป็นครอบครัว JC ไม่เลิกติดตามอย่าเลิกติดตามผมเลยนะ ผมมาแค่วันละเพลงเนี่ย ผมไม่รบกวนท่านมากหรอกผมมาวันละเพลงเดียว ผมรบกวนท่านไม่ถึง15นาทีหรอกผมมาแค่วันละเพลงเดียว ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ร่วมกันสนับสนุนผู้ชายตัวเล็กคนนี้นะครับ ขอบคุณที่อยู่สนับสนุน JC จากขอบผู้ชายตัวเล็กคนนี้ให้ทำสิ่งที่ดีกว่าและเป็นเสียงหัวเราะของท่านในทุกวันนะคะ ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมาไม่เลิกไม่หนีไม่หายไม่ห่างหนีหายจากผมไปไหนไม่ปล่อยมือไปไหนและผลักดันผมไปข้างหน้านะครับผลักดันผมคุณได้กุศลสูงเชื่อผมสิแล้วผมจะทำสิ่งที่ดีกว่ารอยยิ้มเสียงหัวเราะให้ทุกท่านในทุกวันครับ ขอให้มีความสุขสดชื่นสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกท่านนะคะและขอให้มีความแข็งแรงในสุขภาพกายสุขภาพใจกันทุกท่านนะครับสุขสดชื่นสดใสแข็งแรง Happiness be with you be healthy นะ See you again next song นะคะ Next time See you again next time and see you again next song พบกันใหม่นะครับในเพลงถัดไปนะครับ See you นะ be healthy นะยิ้มแย้มสดใสแข็งแรงกันทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะ See you นะ